สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับกับผมเช่นเดิมจ๊อชฟันธงนะครับวันนี้ครับมีฟุตบอลมาเจ็ดคู่ซึ่งทั้งเจ็ดคู่เป็นคู่ที่น่าสนใจทั้งหมดเลยนะครับก็อย่างที่ทราบนะครับวันเสาร์ฟุตบอลก็ค่อนข้างจะคึกคักสำหรับเจ็ดคู่ในวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันที่หนึ่งคู่จากลาลิก้าสเปนที่ผมคัดมาก็จะเป็นบาร์เซโลนาจะไปเยือนลาส พัลมาสหนึ่งคู่จากบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะเป็นโฮลสไตน์คีลนะครับวันนี้จะเจอกับเลเวอร์คูเซ่นนอกนั้นครับทั้งหมดทั้งห้าคู่ก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีวันนี้จะไปเยือนแอสตัน วิลล่าเซาท์แฮมป์ตันจะเจอกับไบรตันอิปสวิชทาวน์นะครับวันนี้จะเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สองคู่บิ๊กแมตช์ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็จะมีอาร์เซน่อลเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็เอเวอร์ตันจะเจอกับแมนยูนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งเจ็ดคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยนะครับแต่ก่อนนี้เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะฮะเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อวานกันเลยนะครับ สำหรับผลฟุตบอลเมื่อวานนะครับก็เริ่มจากตัวทีเด็ดบอลเต็งนะครับสำหรับบอลเต็งเมื่อวานที่ผมได้ส่งให้เพื่อนๆสมาชิกทางแอปสีเขียวนะครับก็จะเป็นคู่ของเบอร์ลี่กับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะครับคู่นี้ผมเลือกต่อเบอร์ลี่ไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ก็กินเต็มนะครับเนื่องจากเบอร์ลี่เอาชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์บินบอลเต็งเมื่อวานก็ตีบวกแบบเต็มๆกันเลยนะก็ยินดีกับสมาชิกเพื่อนๆทางแอปสีเขียวกันด้วย ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการรับแนวทางบอลเต็งนะครับก็สามารถแอดแอปสีเขียวที่รายที่ชูบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับส่วนผลฟุตบอลที่หน้าช่องเมื่อวานนะครับทั้งห้าคู่เริ่มคู่แรกครับนครราชสีมา เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับสุโขทัย เอฟ ซี ไปด้วยสกอร์สองประตูสอง คู่นี้ผมเลือกวางนครราชสีมาไปที่ราคาเสมอคู่นี้เจ้ากันไปนะครับคู่ที่สองครับไฟบวกเอาชนะเบเมนไปได้ด้วยสกอร์ห้าประตูศูนย์คู่นี้ก็ผมเลือกต่อไฟบวกนะคู่นี้กินเต็มคู่ที่สามครับเลเช่เปิดบ้านแพ้ให้กับอูดิเซ่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์คู่นี้ผมเลือกวางอูดิเซ่ไปที่ราคาเสมอคู่นี้กินเต็มคู่ที่สี่เซลตาบีโก้ครับมายิงท้ายเกมนะครับเอาชนะโอซาซูน่าไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์คู่นี้เนี่ยผมเลือกลงโอซาซูน่าไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับคู่นี้วิเคราะห์พลาดไปและคู่ที่ห้าเลสเตอร์ครับเปิดบ้านแพ้ยับให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์คู่นี้ก็ค่อนข้างจะแบเบอร์นะเนื่องจากครึ่งแรกก็ สามศูนย์ ไปแล้วและคู่นี้ผมเลือกต่อเบรนท์ฟอร์ดไปที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้กินเต็มภาพรวมเมื่อวานที่หน้าช่องทั้งห้าคู่นะครับมีวิเคราะห์พลาดไปหนึ่งคู่เจ้าไปหนึ่งคู่แล้วก็ได้ตีบวกเต็มๆอยู่สามคู่นะครับสำหรับวันนี้เราไปดูกันว่าผมจะไปเน้นตัวไหนส่วนแนวทางบอลเต็งก็สามารถแอดแอปสีเขียวเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้นะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ของทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันวันนี้จะเปิดสนามกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาทุ่มครึ่ง เรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทเปิดมาคู่นี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นราคาเสมอนะแล้วก็ดูเหมือนว่าบางสำนักในราคาอาจจะขยับไปที่เอเวอร์ตันต่อที่ราคาปาๆนะครับก็ตั้งแต่ผมดูบอลมาเนี่ยคู่นี้นะยังไม่เคยเห็นเอเวอร์ตันต่อแมนยูเลยนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคายังอยู่ที่ราคาเสมอนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเอเวอร์ตันครับรั้งอันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอเก้าแพ้ไปเก้าเกมมีอยู่สามสิบคะแนนมีคะแนนมากกว่าแมนยูอยู่ที่หนึ่งคะแนนนะครับเนื่องจากแมนยูอยู่อันดับที่สิบห้าแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะแปดเสมอห้าแพ้ไปสิบสองเกมมีอยู่ยี่สิบเก้าคะแนนนะครับผลงาน head to head สถิติที่เคยเจอกันก็เทไปทางฝั่งแมนยูทั้งหมดเลยผลงาน head to head เนี่ยก็แมนยูเอาชนะเอเวอร์ตันได้ทั้งห้านัดรวดหลังสุดนี้นะครับแล้วก็เป็นเกมล่าสุดที่แมนยูเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเอเวอร์ตันชนะมาสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เอเวอร์ตันนะครับบุกไปเอาชนะคริสตัลพาเลซมาได้ด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งเทียบกันกับฝั่งแมนยูที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดแมนยูชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แมนยูนะครับแพ้ให้กับสเปอร์มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับส่วนความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมครับฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเนี่ยขุมกำลังตัวหลักก็บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นนาธานเพเดอร์สันโอเลมองกาล่าอิตาเอ็นไอดไวแม็กนิวอามาโดโบยารวมถึงโดมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ากุนซืออย่างเดวิดมอยก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่งแนวรับก็จะเป็นเจมส์ทาคอฟสกี้จะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นอิลิซากานาเกจะเล่นคู่กับเจมส์การ์เนอร์โดยที่สามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเจสเปอร์ลินสตอมคาร์ลอสอันคาลัสแล้วก็แจ็คแฮริสันนะฮะหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางเบโตจะลงลาดตะข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งแมนยูนะครับก็มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นอันตายบายินดีจอห์นนี่เอเวนเลซันโดมาติเนสเมสันเมาส์คอบบี้เมนูโชบี้คอริเยอร์รวมไปถึงอามัดเดียโลนะครับโดยที่วันนี้คาดว่ากุนซืออย่างลูเบนอาโมริมจะมาในระบบ สาม สี่ สาม แนวรับก็จะเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นบรูโน่เฟร์นันเดสจะเล่นคู่กับกาเซมิโร่นะครับโดยที่สามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นโจโฉเซิร์กเซ่ลัสมุตฮอยลุนแล้วก็อาเลนโดกานาโชนะครับก็เทียบจาก line up นะครับทั้งสองทีมก็มีกลุ่มกำลังตัวหลักมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทำให้กุนซือของทั้งสองทีมแล้วก็จะจัดผู้เล่นได้ประมาณนี้นะครับแน่นอนครับภาพรวมเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าแมนยูเนี่ยถือว่าช่วงหลังก็ฟอร์มเริ่ม drop ฟอร์มแกร่งไปพอสมควรนะครับจากห้านัดเนี่ยถึงแม้ว่าแมนยูจะชนะได้สามนัดแต่ก็มีเกมแพ้ไปสองเกมจากสามเกมหลังสุดแล้วก็เป็นสามเกมหลังสุดที่แมนยูพาลบมาทั้งสามเกมรวดเลยนะครับส่วนทางกับฝั่งเอเวอร์ตันที่เอเวอร์ตันช่วงหลังก็เป็นอีกหนึ่งทีมทำเงินเลยก็ว่าได้นะครับผลงานของเอเวอร์ตันเนี่ยก็ถือว่า กลับมาดูดีอีกครั้งจาก ห้า นัดชนะได้ถึง สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวนะ และจาก ห้า นัดหลังสุดของเอเวอร์ตันเนี่ยก็สามารถทำเงินไปที่ สี่ เกมด้วยกันนะครับ ถึงแม้ว่า head to head คู่นี้จะเป็นแบบบอลแพ้ทางก็จริง แต่ว่าชั่วโมงนี้แมนยูฟอร์มไม่เอาไหนนะ เรียกได้ว่าถ้าใครตามแมนยูชั่วโมงนี้ก็ต้องลุ้นหนักต้องลุ้นหน่อยกันหน่อย ถึงแม้ว่าเกมนี้แมนยูจะมาเยือนเอเวอร์ตันแต่นั่นก็ไม่ใช่งานง่ายของแมนยูเรทเปิดมาเป็นราคาเสมอ ส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้ก็มีโอกาสสูงนะครับที่ผลอาจจะไปออกที่หน้าเสมอนะครับ แต่ถ้าจะมองหาผู้ชนะใน เก้าสิบ นาทีคู่นี้ผมขอเลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตัน ผมมองว่าชั่วโมงนี้แมนยูไว้ใจอะไรไม่ได้ คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันมีดีพอที่จะไปบ้านเก็บสามแต้มไปได้ ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับ เราข้ามมากันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันในคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างโฮลสไตน์คีลนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามโฮลสไตน์สตาดิโอจะเตะกันในเวลาสามทุ่มครึ่งนะครับเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับ เรทเปิดมาในวันนี้นะครับก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งคุบสองราคาก็ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งคุบสองนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับโฮลสไตน์คีลนะครับก็รั้งบ๊วยของตารางนะครับอยู่อันดับที่ สิบแปด แข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสามเสมอสี่แพ้ไปสิบห้าเกมมีอยู่สิบสามคะแนนเทียบกันกับฝั่งเลเวอร์คูเซ่นที่รั้งอันดับที่สองเป็นรองจ่าฝูงนะตอนนี้นะครับแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดชนะสิบสามเสมอแปดแพ้ไปหนึ่งเกมมีอยู่สี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ ผลงานของทั้งสองทีมก็แตกต่างกันอย่างลิบลับกันเลยทีเดียวนะครับส่วน head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่ครั้งเดียวนะครับก็เมื่อช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับเป็นเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเสมอกับโฮลสไตน์คีลไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสองนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการโฮลสไตน์คีลก็ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยจากห้าเกมหลังสุดนี้มีเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โฮลสไตน์คีลแพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเทียบกันกับฝั่งเลเวอร์คูเซ่นที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดเลเวอร์ช่วงหลังก็ฟอร์ม drop ไปเหมือนกันนะจากห้านัดนะครับชนะได้สองแล้วก็เสมอไปสามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูศูนย์นะครับคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าก็ต้องยอมรับเลยว่าฝั่งเลเวอร์เซนดูดีกว่าเยอะถึงแม้ว่าช่วงหลังเลเวอร์จะหนักไปทางเสมอนะแต่ว่าโฮลสไตน์คีลชั่วโมงนี้ถือว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่เกมล่าสุดก็แพ้กับแฟรงก์เฟิร์ตมา สามหนึ่ง นะบวกกับ key man เกมรุกของทั้งสองทีมก็แตกต่างกันอย่างลิบลับนะครับเจ้าบ้านก็จะมีตัวเก่าอย่างเลวิสฮอลบี้เนี่ยจะเป็นตัว playmaker หรือว่าเป็นตัวสร้างสรรค์เกมโดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นชูโตมาชิโน่นะครับจะเล่นคู่กับฟิลแฮร์ริสนะครับส่วนฝั่งเลเวอร์คูเซ่นก็จะมีกานิชาก้ากับโรเบิร์ตอันดิตเนี่ยจะเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่กลางนะครับส่วนสามตัวนี้คาดว่าจะเป็นนาธานเจรา วิกตอร์โบนิเฟตแล้วก็ฟลอเรนเวียตนะฮะสังเกตนะครับแนวรุกเนี่ยถือว่าเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยค่อนข้างจะจัดจ้านมากกว่าก็ไม่แปลกที่เรทราคาจะเปิดมาสูงริ้วเปิดมาสูงถึงขนาดเป็นเลเวอร์ต่อที่ราคาลูกครึ่งครบสองซึ่งราคาก็แข็งเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับราคานี้ผมมองไปที่ทีมเยือนอย่างเลเวอร์คูเซ่นเกมนี้ผมมองว่าสามแต้มหรือว่าหนึ่งเม็ดเลเวอร์จะไม่พลาดนะด้วยความที่เกรดฟุตบอลมันต่างกันเยอะคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับเราข้ามมากันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างนักบุญเซาแธมป์ตันจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของนกนางนวลไบรตันโฮฟอัลเบียนนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมจะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรง เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทคู่นี้ที่เปิดมานะครับก็ดูเหมือนว่าราคาแรกเริ่มเดิมที่จะเป็นไบรตันทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งกบลูกนะแล้วก็ดูเหมือนว่าราคาหลายๆสำนักเนี่ยจะขยับไปที่ไบรตันต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาขยับมาที่ไบรตันทีมเยือนต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับเซาท์แฮมป์ตันอยู่อันดับที่ยี่สิบจมบ๊วยของตารางนะครับแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดเนี่ยชนะได้สองเสมอสามแพ้ไปยี่สิบเกมมีอยู่เก้าคะแนนเทียบกันกับฝั่งไบรตันที่รั้งอันดับที่สิบแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะเก้าเสมอสิบแพ้ไปหกเกมมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนนะครับ ผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดก็เป็นฝั่งเซาท์แฮมป์ตันไม่เคยเอาชนะไบรตันเลยจากห้าเกมหลังสุดนี้นะมีเสมอไปสามแล้วก็เป็นฝั่งไบรตันเนี่ยเอาชนะได้สองเกมนะครับโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเป็นไบรตันเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการเซาท์แฮมป์ตันชนะมาหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซาท์แฮมป์ตันนะเปิดบ้านแพ้กับบอร์นมัธไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเทียบกันกับฝั่งไบรตันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดไบรตันชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ไบรตันนะครับเปิดบ้านเอาชนะเชลซีไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้ครับถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าก็ต้องยอมรับเลยว่าเซาท์แฮมป์ตันชั่วโมงนี้ฟอร์มดำดิ่งจริงๆนะครับเรียกได้ว่าเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็พร้อมที่จะแพ้กับทุกทีมก็สังเกตนะจะมีอยู่หนึ่งเกมที่เซาท์แฮมป์ตันเอาชนะได้แต่นั่นเป็นการที่เซาท์แฮมป์ตันนะเอาชนะทีมอย่างอิปสวิชทาวน์ที่เป็นทีมระดับเดียวกันหรือว่าเกรดเดียวกันนะส่วนทางกับทางฝั่งไบรตันที่ผลงานช่วงหลังกลับมามีทรงกลับมาดูดีอีกครั้งหลังจากที่สองเกมหลังสุดไบรตันชนะมาสองเกมรวดและเป็นการเอาชนะเชลซีได้ทั้งสองเกมรวดแต่ว่าเป็นการเอาชนะคนละรายการกันนะครับเกมแรกเป็นการเอาชนะเชลซีในรายการ เอฟ เอ คัพไป สองหนึ่ง นะก่อนที่ในพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดนะครับไบรตันเอาชนะเชลซีไปได้ถึง สามศูนย์ เลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าไบรตันช่วงหลังนี้เกมรุกกำลังจัดจ้านบวกกับเกมรับเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลยทีเดียวนะครับ key man เกมรุกของทั้งสองทีมเซาท์แฮมป์ตันก็จะมีมาดูดเฟรนเดสนะจะเป็น playmaker ในวันนี้โดยที่คู่หน้าวันนี้คาดว่าจะเป็นเทเลอร์ดิบบิงนะจะเล่นหน้าคู่กับพอนออชูนู ส่วนทางฝั่งไบรตันนะครับก็จะมีคาร์ลอส กาเลบ้านะครับจะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับโดยที่ตัวปั่นป่วนทางริมเส้นก็จะมียาคูบ้ามินเตกับคาโอรุมิโตมะจะขึ้นทางริมเส้นคู่หน้าวันนี้ก็คาดว่าจะเป็นเจเนโนโรเจอร์นะครับจะเล่นหน้าคู่กับแดนนี่เวลเบกก็ถ้าเทียบกันแล้วนะครับตัวรุกของทางฝั่งไบรตันทีมเยือนเนี่ยดูดีกว่าทางฝั่งเซาท์แฮมป์ตันค่อนข้างเยอะบวกกับเซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมที่กองหลังเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะเรียกได้ว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับก็เสียประตูเนี่ยเกือบทุกนัดเลยก็ว่าได้ก็ไม่แปลกที่เกมนี้นะครับราคาจะขยับขึ้นนะเริ่มเดิมทีนะครับราคาอยู่ที่ฝั่งไบรตันต่อที่ราคาครึ่งลูกตอนนี้ราคาขยับขึ้นไปที่ไบรตันต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอไปตามราคาไหลคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างไบรตันถ้าเราเลือกเชียร์ไบรตันในวันนี้ผมมองว่าเราจะมีลุ้นสองอย่างก็ไม่รอลุ้นเจ้า ก็รอลุ้นเจ้า ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับเรายังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ของม้าขาวอิปสวิชทาวน์วันนี้จะเปิดสนามปอตแมนโรดนะครับต้อนรับการมาเยือนของไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์ คู่นี้จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยครับเรทเปิดมาในวันนี้ก็เป็นทางฝั่งทีมเยือนนะครับต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับเป็นสเปอร์เป็นฝ่ายต่อนะซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่สเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับฝั่งอิปสวิชอยู่อันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสามเสมอแปดแพ้ไปสิบสี่เกมมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนเทียบกันกับฝั่งสเปอร์ที่รั้งอันดับที่สิบสองแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะเก้าเสมอสามแพ้ไปสิบสามเกมมีอยู่สามสิบคะแนนสถิติ Head to Head นะครับผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการ Head to Head ก็ก่อนนั้นเนี่ย เป็นปีค่อนข้างจะลึกพอสมควรนะแต่ว่าห้านัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นอิปสวิชเอาชนะสเปอร์ได้หนึ่งนัดแต่ว่านั่นเป็นเกมกระชับมิตรนะ ถ้าเป็นเกมทางการนะก็เป็นสเปอร์เอาชนะได้ถึงสี่นัดโดยที่เกมล่าสุดที่เคยเจอกันก็เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเป็นสเปอร์นะเปิดบ้านแพ้ให้กับอิปสวิชไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งครับเรียกได้ว่าเกมนี้ก็ค่อนข้างจะพลิกล็อกพอสมควรส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการอิปสวิชชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อิปสวิชนะครับไปยันเสมอกับแอสตันวิลล่ามาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูหนึ่งเทียบกันกับฝั่งสเปอร์ที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับสเปอร์ชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับซึ่งคู่นี้ถ้ามองถึงชื่อชั้นก็ต้องยอมรับว่าทั้งสองทีมนะฮะผลงานและภาพรวมเนี่ยก็ไม่ต่างกันสักเท่าไหร่นะครับช่วงหลังนะครับสเปอร์ก็มีแกว่งๆไปเยอะแต่ว่าเมื่อคืนฟอร์มเก่งในนัดที่เอาชนะแมนยูไปได้นะครับเรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยสเปอร์ก็เรียกความมั่นใจได้เป็นอย่างดีส่วนฝั่งอิปสวิชก็ดูดีไม่แพ้กันจากสองเกมหลังสุดนี้เนี่ยอิปสวิชไม่แพ้ให้ใครนะครับ มีเอาชนะโคเวนที่ในเกม เอฟ เอ คัพไป สี่หนึ่ง แล้วก็ไปยันเสมอกับแอสตันวิลล่ามาได้ หนึ่งหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้อิปสวิชก็ผลงานย่ำแย่นะ แพ้มา สาม เกมรวด บวกกับ head to head นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับอิปสวิชก็สร้างเซอร์ไพรส์บุกไปเอาชนะสเปอร์มาได้ สองหนึ่ง นะ และถ้าเรามาส่อง key man เกมรุกของทั้ง สอง ทีมฝั่งอิปสวิชวันนี้ก็จะมี สาม ตัวรุกอย่างเบนจอห์นสัน โอมารีฮัตชินสัน แล้วก็แจ็คคลาร์กนะครับ โดยที่หน้าเป้าวันนี้ก็จะวางศูนย์หน้าตัวความหวังตัวเก่งอย่างเลียมดีแลบจะยืนห้อยหน้าในวันนี้ ส่วนฝั่งสเปอร์นะครับวันนี้ก็จะได้โรดริโกเบเนนกูนะจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกวันนี้ก็จะมีเดยันคูลูเซฟสกี้เจมส์เมดิสันแล้วก็ซันฮึงมินกัปตันทีมนะหน้าเป้าก็จะเป็นแนวรุกตัวใหม่จากไบเยิร์นมิวนิกก็จะเป็นมาทิสเทลจะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าถ้าเทียบชื่อชั้นเนี่ยฝั่งสเปอร์ดูดีกว่าเยอะจากเรทราคาที่เปิดมาเป็นสเปอร์ต่อที่ราคาครึ่งลูกเลยครับยังไงซะผมก็ยังมองว่าวันนี้ภาษีของสเปอร์ดูดีกว่าบวกกับสเปอร์อยู่ในช่วงที่มีความมั่นใจจากการที่เอาชนะแมนยูในนัดล่าสุดและเกมนี้ผมมองว่าอิปสวิชทาวน์จะไม่รอดคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไก่เดือทองท็อตแนมฮอตสเปอร์จะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่ห้านะครับเรายังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของลอนดอนดาร์บี้แมตช์จะเป็นคู่ระหว่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลวันนี้จะเปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาสี่ทุ่มตรงเรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทราคาที่เปิดมาในวันนี้ราคาก็ถือว่าค่อนข้างจะสูงเอาเรื่องนะครับดูเหมือนว่าราคาแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองแล้วก็ราคาทุกๆสำนักราคาขยับลงนะราคาขยับลงมาที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่งนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่อาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่ง ส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับอาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่สองนะครับเป็นรองจ่าฝูงอยู่ตอนนี้แข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบห้าเสมอแปดแพ้ไปสองเกมมีอยู่ห้าสิบสามคะแนนเทียบกันกับฝั่งเวสต์แฮมที่รั้งอันดับที่สิบหกแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะเจ็ดเสมอหกแพ้ไปสิบสองเกมมีอยู่ยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการอาร์เซนอลเอาชนะไปได้สองนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นเวสต์แฮมเอาชนะไปได้สองนัดซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมได้เคยเจอกันก็เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นเวสต์แฮมนะเปิดบ้านแพ้ให้กับอาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อสองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการอาร์เซนอลชนะมาสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่อาร์เซนอลบุกไปเอาชนะเลสเตอร์มาได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์ส่วนฝั่งเวสต์แฮมฟอร์มห้านัดหลังสุดเวสต์แฮมชนะมาหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เวสต์แฮมนะครับเปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับซึ่งความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมเริ่มจากทางฝั่งเจ้าบ้านอาร์เซนอลวันนี้ตัวหลักๆที่มีอาการบาดเจ็บก็ค่อนข้างเยอะจะมีอยู่หนึ่งรายที่ปิดเทอมยาวไปแล้วก็จะเป็นทาเคโรโทมิยาสุนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรายอื่นๆเนี่ยก็จะมีบิโกซาก้ากาเบรียลเคซุสไคฮาเวตแล้วก็กาเบรียลมาตินูรีสังเกตนะครับรายชื่อผู้เล่นที่อาร์เซนอลมีอาการบาดเจ็บเป็นตัวรุกตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่ามิเกลอาร์เตต้าเองก็จะวางระบบ สี่ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีกาเบรียลมากันเยสจะคุมบัญชาการในเกมรับตรงกลาง สาม คนคาดว่าจะเป็นมาตินโอเดกาโทมัสปาเตแล้วก็เดคไลสามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเอธานเอ็นวานเนรี่มิเกลเมริโนที่ขยับขึ้นมาเล่นเป็นหน้า false nine หรือว่าหน้าเป้า แล้วก็จะมีเลนโดทอสซานะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมก็ประสบปัญหาตัวรุกมีอาการบาดเจ็บตัวหลักๆเนี่ยถือว่าไม่ต่างจากอาร์เซนอลเลยนะครับนักเตะที่มีการบาดเจ็บก็จะมีมิเคลอันโตนิโอนิโคลัสฟูคุกรวมไปถึงกิซเซโอซัมเมอร์วิลนะครับโดยที่วันนี้คาดว่ากุนซืออย่างเกแฮมพอตเตอร์ก็จะวางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับแนวรับก็จะเป็นแม็กซิมิเลียนคิวมันจะคุมบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นโทมัสซูเชกนะจะเล่นคู่กับเอสันอันวาเลสนะครับโดยที่คู่หน้านะวันนี้คาดว่าจะเป็นการ์ลอสโซแลจะดันขึ้นมาเล่นหน้าคู่กับจาร์ลอตโบเวนนะครับคู่นี้ก็เรียกได้ว่าทั้งสองทีมนะประสบปัญหาตัวรุกมีการบาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับก็จากภาพรวมเนี่ยส่วนตัวผมก็ยังมองว่าอาร์เซนอลภาษีดีกว่าเยอะเลยเนื่องจากเวสต์แฮมช่วงหลังฟอร์มตกอย่างแรงสี่นัดหลังสุดเวสต์แฮมไม่เคยเอาชนะใครได้เลยแล้วก็เป็นการแพ้สองเกมมาติดต่อกันนะเป็นการแพ้ให้กับเชลซีมา สองหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเบนฟอร์ดมา หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนทางกับทางฝั่งอาร์เซนอลที่ผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะสม่ำเสมอถึงแม้ว่าแนวรุกของอาร์เซนอลจะมีอาการบาดเจ็บเยอะแต่ผลงานของอาร์เซนอลก็ยังคงดูดีเช่นเดิมนะครับโดยที่ห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมกันเลยเดียวบวกกับ head to head คู่นี้ครับก็เป็นอาร์เซนอลชนะเวสต์แฮมมาสองเกมติดต่อกันสังเกตนะสองเกมของสุดที่เจอกันเนี่ยเวสต์แฮมนะครับแพ้ยับให้กับอาร์เซนอลทั้งสองนัดโดยที่นัดก่อนนี้ก็แพ้ไป หกศูนย์ นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็แพ้ไปถึง ห้าสอง เลยทีเดียวฉะนั้นเรทเปิดมาก็ไม่แปลกที่จะเป็นอาร์เซนอลต่อที่ราคาลูกครึ่งส่วนตัวผมมองแล้วจากราคานี้มันไม่แพงสำหรับอาร์เซนอลที่ได้เล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมและเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เรามากันที่คู่ที่หกเป็นพรีเมียร์ลีกคู่ดึกสุดของศึกพรีเมียร์ลีกนะครับก็จะเป็นคู่ของสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าวันนี้จะเปิดสนามวิลล่าพาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซี คู่นี้ก็จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เรามาดูเรทราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยนะครับเรทราคาคู่นี้เปิดมาดูเหมือนว่าราคาแรกเริ่มจะเป็นเชลซีต่อที่ราคาปปานะบางสำนักก็เป็นเชลซีต่อที่ราคาเสมอนะครับแต่ดูเหมือนว่าราคาทุกๆสำนักราคาณตอนนี้ราคาขยับลงมาที่เป็นราคาเสมอนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาก็ยังอยู่ที่ราคาเสมอส่วนผลงานบนตารางคะแนนนะครับแอสตันวิลล่าตอนนี้รั้งอันดับที่เก้าแข่งไปแล้วยี่สิบหกนัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้ไปเจ็ดเกมมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนส่วนฝั่งเชลซีรั้งอันดับที่หกแข่งไปแล้วยี่สิบห้านัดชนะสิบสองเสมอเจ็ดแพ้ไปหกเกมมีอยู่สี่สิบสามคะแนนนะครับสถิติ head to head ผลงานที่เคยเจอกันก็เป็นทางฝั่งเชลซีเนี่ยทำผลงานได้ดีกว่าเล็กน้อยจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับวิลล่านะครับชนะไปได้หนึ่งนัดเสมอกันสองนัดแล้วก็เป็นเชลซีเอาชนะไปได้สองนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อช่วงต้นเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับเป็นเชลซีนะเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ ส่วนฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุดในทุกรายการแอสตันวิลล่าชนะมา สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่แอสตันวิลล่าเสมอกับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์สองประตูสองส่วนฝั่งทีมเยือนเชลซีฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดเชลซีก็ฟอร์ม drop ไปพอสมควรนะ จาก ห้า นัดเนี่ยชนะได้ สอง แล้วก็แพ้ไปที่ สาม เกมนะครับ เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เชลซีแพ้ให้กับไบรตันไปด้วยสกอร์ สาม ประตูศูนย์นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมนะครับ ฝั่งเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับก็จะมีเอนซี่คอนซ่าจะคุมบัญชาการในเกมรับ มิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นจอห์นแม็กกินนะฮะจะเล่นคู่กับยูริเตเดมองส่วนสามตัวรุกนี้คาดว่าจะเป็นโมแกนโรเจอร์มาโกอาเซนซิโยแล้วก็มาแคทแรดฟอร์ดหน้าเป้าก็ยังคงจะเป็นโอริวัตกิน จะลงล่าตาข่ายในวันนี้นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนเชลซีคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เช่นเดียวกันแนวรับก็จะมีเลวิโควิลจากกลุ่มบัญชาการในเกมรับมิดฟิลด์คู่กลางครับก็จะเป็นมาเซตไคเซโดจะเล่นคู่กับเอนโซเฟร์นันเดสนะครับส่วนสามตัวรุกวันนี้คาดว่าจะเป็นเจดอนซานโชโคพาเมอร์และก็เปโดเนโตหน้าเป้าก็คาดว่าจะวางคิตเตอร์แฟเอ็นคุนคูจะยืนห้อยหน้าในวันนี้นะครับก็ถือว่าทั้งสองทีมชั่วโมงนี้ฟอร์มก็ค่อนข้างจะสวนทางกันนะครับอย่างที่ทราบเชลซีแพ้มาสองเกมติดต่อกันเป็นการแพ้ เอฟ เอ คัพให้กับไบรตันมา สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับไบรตันในเกมล่าสุดเช่นเดียวกันแพ้ไปถึง สามศูนย์เลยเดียวซึ่งเกมนี้เชลซีเล่นผิดฟอร์มกันเป็นอย่างมากเลยนะครับส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าถ้ามองภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าวิลล่าฟอร์ม drop ไปนะจากที่สองเกมหลังสุดเสมอมาสองเกมติดต่อกันนะฮะที่ฟอร์ม drop ก็จะเป็นเกมที่เสมอกับอิปสวิชไป หนึ่งหนึ่ง แต่เกมล่าสุดเนี่ยผมมองว่าไม่ถือว่าฟอร์มตกเนื่องจากวิลล่าทำผลงานได้ดีจากการที่เสมอกับลิเวอร์พูลมาได้ด้วยสกอร์สองประตูสองนะครับแต่ซึ่งคู่นี้ครับราคาที่เปิดมาก็ค่อนข้างจะแปลกๆพอสมควรนะปกติเนี่ยมักจะเป็นเชลซีที่เป็นฝ่ายต่อก็อย่างที่เราเห็นนะครับเชลซีช่วงหลังเนี่ยฟอร์ม drop ราคาจึงเปิดมาที่ราคาเสมอซึ่งถ้ามองถึงที่ราคาเสมอเนี่ยส่วนตัวผมมองว่าคู่นี้ก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะออกไปหน้าเสมอนะครับแต่อย่างที่บอกครับถ้ามองถึง เก้าสิบ นาทีและมองถึงผู้ชนะในเกมนี้เนี่ยที่เด็ดที่ขาดผมมองว่าชั่วโมงนี้นะฝั่งแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านน่าสนใจมากกว่าเนื่องจากช่วงตลาดนักเตะซื้อขายที่ผ่านมานะวิลล่าเสริมตัวรุกค่อนข้างจะน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นมาโก อเซนซิโยหรือไปถึงมาร์คัสแรดฟอร์ดแล้วก็อีกหนึ่งรายก็จะเป็นนนเยลมาเล่นวิลล่าก็เติมตัวรุกมาค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องอยู่นะครับจากราคาเสมอนี้ผมมองว่าเกมนี้แอสตันวิลล่าดูดีกว่าและเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่สิงห์พังงาดแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะ ฟันธง และเรามากันที่คู่ที่เจ็ดนะครับเรามาปิดท้ายกันที่ศึกลาลิก้าสเปนในคู่นี้ก็จะเป็นคู่ของลาส พัลมาสวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของบาร์เซโลนาคู่นี้จะเตะกันที่สนามเดกรานกานาเรียนะฮะจะเตะกันในเวลาตีสามตรงเรามาดูเลยราคาคู่นี้ที่เปิดมากันก่อนเลยครับเลยเปิดมาในวันนี้ดูเหมือนว่าราคาแรกเริ่มที่จะเป็นบาร์เซโลนาทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งแล้วก็ดูเหมือนว่า ทุกๆสำนักราคาจะขยับขึ้นไปที่บาร์เซโลนาต่อที่ราคา สอง ลูกนะครับซึ่งราคาตอนที่ผมวิเคราะห์ณตอนนี้ราคาดูเหมือนว่าราคาจะมาอยู่ที่บาร์เซโลนาต่อที่ราคาลูกครึ่งกบสองเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับฝั่งเจ้าบ้านลาสปามัสรั้งอันดับที่สิบเจ็ดแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดชนะหกเสมอห้าแพ้ไปสิบสามเกมมีอยู่ยี่สิบสามคะแนนส่วนฝั่งบาร์เซโลนานำจ่าฝูงตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดชนะสิบหกเสมอสามแพ้ไปห้าเกมมีอยู่ห้าสิบเอ็ดคะแนนผลงาน head to head คู่นี้เจอกันห้านัดหลังสุดนี้เนี่ยฝั่งบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งลาสปามัสเอาชนะไปได้หนึ่งนัด ซึ่งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนาพลิกล็อกเปิดบ้านแพ้ให้กับลาสปามัสไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่ง เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นห้านัดหลังสุดในทุกรายการลาสปามัสจากห้าเกมหลังสุดนี้ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ลาสปามัสแพ้ให้กับมายอร์กาไปด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งเทียบกันกับฝั่งบาร์เซโลนาที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดบาร์เซโลนาจากห้าเกมไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับมีเสมอไปหนึ่งนัดแล้วก็ชนะได้ติดต่อกันสี่นัดหลังสุดโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาร์เซโลนานะครับเปิดบ้านเอาชนะราโยบาเยกาโนไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับซึ่งคู่นี้ก็ว่ากันตามเนื้อผ้าเลยนะไม่ว่ามองมุมไหนบาร์เซโลนาจะบุกมาเก็บสามแต้มไปได้อย่างไม่ยากด้วยนะย้ำว่าอย่างไม่ยากเนื่องจากลาสปามัสชั่วโมงนี้ฟอร์มย่ำแย่จริงๆสามเกมหลังสุดลาสปามัสแพ้มาสามเกมรวดเลยเป็นการแพ้กับคิโรนาแพ้กับเบียเรลแล้วก็แพ้ให้กับมายอร์กามานะครับส่วนฝั่งบาร์เซโลนาสี่เกมหลังสุดชนะมาสี่เกมติดต่อกันเป็นการเอาชนะอาราเบสเอาชนะบาเลนเซียเอาชนะเซบียาแล้วก็เอาชนะลาโยบาเยกาโนในเกมล่าสุดบวกกับ key man เกมรุกของทั้งสองทีมนะครับฝั่งเจ้าบ้านอย่างลาสปามัสก็จะมีดานิโลเอซูโกนะครับจะเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนสามตัวรุกวันนี้ก็จะมีอัลเบโต โมเรโน โอลิเวอร์ แม็กเบอร์นี่แล้วก็ซานโด รามิเรสเทียบกันกับฝั่งบาร์เซโลนาที่มีเฟงกี้เดยองกับเปดี้เนี่ยเป็นคู่มิดฟิลด์ตัวกลางนะสามตัวรุกของบาร์เซโลนาก็ถือว่าโหดเอาเรื่องอยู่นะชั่วโมงนี้นะครับก็จะมีลามินยามาลกาบี้รวมไปถึงลาฟินยาหน้าเป้าก็จะเป็นศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้จะลงลาดตาข่ายในวันนี้นะครับก็เลยนะครับถ้ามองแค่ชื่อชั้นขุมกำลังบาร์เซโลนาดูเหนือกว่าเยอะถ้ามองถึงสถิติตัวเลขสังเกตเลยนะฝั่งลาสปามันก็จะมีลามิเลสกับซิลวาเนี่ยที่นำบรรดาซัวคู่กันที่กดไปแล้วคนละเจ็ดประตูอีกหนึ่งรายก็จะเป็นอาร์เบโต โมเรโนที่กดไปแล้วสี่ประตูอยู่อันดับที่สามนะครับเทียบกันกับฝั่งบาร์เซโลนาที่ดาวซัลโวของฝั่งบาร์ซ่าเนี่ยก็จะเป็นโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ กดไปแล้ว ยี่สิบ ประตูนะฮะซึ่งทั้งสามคนรวมกันของลาสปามัสนะฮะก็ยังไม่เท่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยิงได้คนเดียวนะรองลงมาก็จะเป็นลาฟินยารวมไปถึงดานี่ออยโมนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่เป็นแอสซิสต์มากสุดของทางฝั่งบาร์เซโลนาก็จะเป็นลามินยามาลถ้ามองแค่ชื่อชั้นเนี่ยบาร์เซโลนาก็ดูเหนือกว่าเยอะถ้ามาเจาะลึกสถิติบาร์เซโลนาก็เหนือกว่าเยอะเช่นเดียวกัน ฉะนั้นด้วยความที่เกมรุกของบาร์เซโลนาชั่วโมงนี้หลากหลายแล้วก็โหดเอาเรื่องมาเจอกับเกมรับของทางฝั่งลาสปามัสที่อ่อนยุ่ยเป็นทิชชู่เปียกเกมนี้ผมมองว่าเจ้าบ้านอย่างลาสปามัสหลอดยากจากราคาลูกครึ่งกับสองที่บาร์เซโลนาเป็นฝ่ายต่อผมมองว่าวันนี้บาร์เซโลนาจะบุกมาเก็บสามแต้มและจะบุกมาเก็บสามแต้มแบบกินราคา คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาไม่รอลุ้นกินครึ่งก็รอลุ้นกินเต็ม ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ทั้ง เจ็ด คู่เพื่อนๆมีความคิดอย่างไร เพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษนะครับเอเวอร์ตันกับแมนยูเพื่อนๆคิดว่าแมนยูจะรอดไหมรวมไปถึงคู่ดึกครับแอสตันวิลล่ากับเชลซีอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมรวมถึงสเปอร์กับอิปสวิชเพื่อนๆคิดว่าทีมเหล่านี้สกอร์จะออกมาที่เท่าไหร่ก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและทั้งหมดทั้ง เจ็ด คู่ในวันนี้ผมจะสรุปอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับเอเวอร์ตันกับแมนยูคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างเอเวอร์ตันคู่ที่สองโฮลสไตน์คีนกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้เรทเปิดมาเป็นเลเวอร์คูเซ่นต่อที่ราคาลูกครึ่งกบสองคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่เลเวอร์คูเซ่นคู่ที่สามซาแธมป์ตันกับไบรตันคู่นี้เรทเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างไบรตันต่อที่ราคาหนึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ไบรตันคู่ที่สี่อิปสวิชทาวน์กับท็อตแนมฮอตสเปอร์คู่นี้เรทเปิดมาเป็นสเปอร์ทีมเยือนต่อที่ราคาครึ่งลูกคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่สเปอร์คู่ที่ห้าอาร์เซนอลกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่อาร์เซนอลคู่ที่หกแอสตันวิลล่ากับเชลซีคู่นี้เรทเปิดมาเป็นราคาเสมอคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าและคู่ที่เจ็ดลาส พัลมาสกับบาร์เซโลนาคู่นี้เรทเปิดมาเป็นบาร์เซโลนาทีมเยือนต่อที่ราคาลูกครึ่งกับสองคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่บาร์เซโลนากับผมจ๊อช ฟันธงบัณฑิตนาลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อๆไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมจอยก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยๆนะครับ สวัสดีครับ